ทางกระทรวงแรงงานโดยประกันสังคม เราได้มีลงนาม เอ็ม โอ ยู กับธอส.นะครับ แล้วก็ตัวผมเองกับท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกระทรวงการคลัง ท่านพิชัยชุณหวชิระ เราได้มีลงนาม เอ็ม โอ ยู ระหว่างสองหน่วยงานก็คือประกันสังคมและธนาคารธอส.ประกันสังคมได้นำเงิน หนึ่งหมื่น ล้านบาทไปฝากให้กับธนาคารธอส.เป็นผู้ที่จะไปปล่อยกู้ให้กับผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า และ สี่สิบ วงเงินไม่เกิน สอง ล้านบาท ใน ห้า ปีแรกจ่ายดอกเบี้ย หนึ่งจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ในปีที่ หก ถึงปีที่ แปด เอ็ม อาร์ อาร์ ลบสอง ส่วนหลังจากปีที่ แปด เป็นต้นไปก็เป็น เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าหากว่าผู้ประกันตนตามมาตรา สามสาม สามเก้า สี่ศูนย์ คุณได้สิทธิ์การกู้ หนึ่ง ซื้อบ้าน สอง ซื้อที่ดินสร้างบ้าน หรือไปซ่อมบ้าน คุณสามารถใช้สิทธิ์เป็นผู้ประกันตนทั้ง สาม มาตราคือ สามสาม สามเก้า สี่ศูนย์ กู้วงเงินไม่เกิน สอง ล้านบาท ก็จะเป็นการช่วยเหลือให้กับผู้ใช้แรงงานที่อยู่ในประกันสังคมตามมาตรา สามสาม สามเก้า สี่ศูนย์ ได้มีบ้าน ที่เป็นของตัวเอง สามารถผ่อนจ่ายเดือนหนึ่งประมาณ สี่พัน บาทเท่านั้น เฟสแรก หนึ่งหมื่น ล้านบาท ถ้าหากมีผู้สนใจมาก เมื่อหมดวงเงิน หนึ่งหมื่น ล้านบาทแล้ว ทางประกันสังคมก็จะนำเข้าบอร์ดเพื่อเสนอขอวงเงินเพิ่ม ซึ่งไม่ใช่ว่าสิ้นสุด หนึ่งหมื่น ล้านเท่านั้น เมื่อใช้ครบใช้หมด เมื่อไหร่จะให้ทางประกันสังคมนำเข้าสู่บอร์ดอีกครั้งหนึ่งในการขอขยายวงเงินเพิ่มขึ้น และโครงการนี้เราจะเริ่มโครงการในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และไปสิ้นสุดคือวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ